สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชม พระครูนนทกิจวัดต้นเชือกนะครับผมจังหวัดนนทบุรี วัดต้นเชือกก็อยู่นี่บางใหญ่นี่เองครับผมนนทบุรีนะฮะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ พระผิวเดิมๆนะพระพ.ศ. 2549นะครับ พระก็ เกือบ20 ปีนะฮะ นะครับพระผิวเดิม พระแท้ดูง่ายครับเดี๋ยวนี้เล่นพระแท้เลยครับอย่าไปเล่นพระเก๊เลย เหรียญหลักมันเป็นพระเก๊เยอะพระพวกนี้เนี่ยผ่านการปลุกเสกดีครับ ผิวไฟชัดเจนนะ พระพวกนี้ผิวไฟดีแล้วก็วิธีสร้างใหญ่ครับวัดต้นเชือกนี่เป็นวัดใหญ่นะฮะ ของ ในละแวกนนทบุรีแล้วก็ หลวงพ่อก็มีความเก่งด้วยครับ นะฮะพื้นที่เขาก็เล่นกันนะครับ2549ครับเหรียญ แท้นะดูยันดู ความชัดเจนของเหรียญนะ ผมก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ